มาเดินตลาดนัดกันจ้า สภาพจะสวยๆ อุ้ยชุดสวยอะป้า ดูชุดสวย <laughs> ชุดสวย มีแต่ชุดสวยๆเลย โอ้ตลาดน่าเดินมาก <laughs>
รอแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ เพราะว่าขาเข้าขาออกมันคนละทางกัน
ฝรั่งพวกนี้มันใส่น้ำหอมกลิ่นหยังมัน
นะครับกลัวหลงโอเคทุกท่านครับ
ควรลง
เดี๋ยวเวลาเข้าเนี่ยเราเข้ามาทางนี้เวลาออกอ่ะออกทางเดิมอยู่ตรงนี้แหละนะครับ
ที่มา 21 คนค่ะ
เพราะว่าขามาเรามาตรงนี้เนาะแต่ขากลับเราไม่ต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ เราตรงไปเลย แต่ถ้าใครเล็งของอะไรไว้ก็สามารถตัดเข้าไปได้ ตรงไปเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นป้ายสีฟ้าๆนะก่อนถึงห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวผมจะมายืนดักเลี้ยวซ้าย เสร็จแล้วเดินตรงไปนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จเดินตรงอย่างเดียวเลยไปลานจอดรถบัสลานสุดท้าย ก็เจอรถบัสเรานะครับ กลับมาเจอกันที่รถตอนประมาณ5:15นะครับ ไปทุก5:15กลับมาเจอกันที่รถนะครับ
5:15
เยอะแยะเลยครับ
โอเค
นี่ไม่ต้องพาไปซื้อหรอกครับเนี่ยเห็นเลยทุกร้าน
<laughs>
มาเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้านหน้า
ที่มา21คนค่ะ มีแต่ชุดขาวเลยอะป้า <laughs> ทำไมมีแต่ชุดขาวเลย <laughs> มีแต่สีขาวเลย แต่สวยๆ อ่า มีแต่สวยๆอุ้ยกระเป๋าเขาสวยนะกระเป๋าสวย กระเป๋าสวย <laughs>
กางเกงช้างเราคิดว่าเรามาเราจะซื้อกางเกง ที่นี่สวยกว่า ป้าขันก็บอกพี่เป็นห่วงเธอแบบห่วงทำไม เธอช้าเอาความเป็นส่วนตัวเราก็อยากจะ ดูอะไรของเรา
พาเดินเที่ยวตลาด ตลาดนัดบ้านเขาค่ะ
ที่มาวิ่งตามกัน
ประเทศอินโดนีเซีย
ไป
ของเยอะเนาะ ของเยอะนะ อุ้ยตรงนี้เหรอพรุ่งนี้เขาจะพามาตรงนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้พามาอีกไหม
ไม่
เอาเหรอ
แชร์กล้องน้องจ๊อบเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวแชร์ให้ลงไปในกลุ่มนะครับ เข้าเลยจ้า
สวยงาม
เข้าเลยเข้าเลย มีแขกอื่นเยอะครับ เข้าไปยืนเลยครับ เข้าไปยืนเลย เข้าไปยืนเลยครับ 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 หันหน้ามาครับ โอเค สวยงามตามท้องเหลือง
<laughs> ตามท้องเหลือง